มามามา เข้ามาครับ เว้ย เริ่มมีสายแล้วครับนะนะ มาครับผม โอ้โห นี่ครับสายงามๆครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับอ้ายโอ๋ Fishing ก็จะพาพี่ๆน้าๆนะครับไปตกปลากันที่เขื่อนบ้านลานแห่งครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ไปมาสองครั้งนะครับ ปามกลับมาครับท่านผู้ชมวันนี้ไปแก้ตัวกันไหมครับ กำลังออกบ้านครับตอนนี้ เดี๋ยวก็จะไปส่งลูกไปโรงเรียนก่อนนะครับเสร็จแล้วก็เราไปตกปลากันครับผม วันนี้จะประสบความสำเร็จหรือไม่นะครับ กับหมายเขื่อนบ้านลานครับท่านผู้ชม อ่าตอนนี้ไปส่งพี่ปาล์มก่อน <laughs> วันนี้พี่ปาล์มไปโรงเรียนครับผม อ่า ไปเดินทางกันเลยครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่เขื่อนบ้านลานนะครับท่านผู้ชม วันนี้จะรอดเหี้ยวหรือไม่นะครับรอติดตามนะครับท่านผู้ชม สวัสดีครับผมสวัสดีนานะทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมอยู่ที่เขื่อนบ้านลานนะครับนานะวันนี้มาแก้ตัวแหมครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ปามกลับบ้านนะครับสองทริปแล้วนะครับผมสำหรับที่เขื่อนบ้านลานวันนี้มาแก้ตัวใหม่ครับจะเป็นจะได้นะครับจะได้ตัวปลากลับบ้านหรือไม่นะครับก็รอติดตามรับชมครับสำหรับวันนี้เปลี่ยนจุดครับผมปกติจะอยู่ตรงป่าหินทางด้านนู้นนะครับวันนี้เปลี่ยนจุดหมายมาอยู่อีกด้านหนึ่งครับมาอยู่อีกด้านหนึ่งเอาเบ็ดมาทั้งหมดเจ็ดคันนะครับเป็นคันแปดฟุตหกคันเป็นคันหกฟุตอยู่หนึ่งคันนะครับอ่าตอนนี้เตรียมเบ็ดพร้อมเรียบร้อยครับผมเกี่ยวด้วยเม็ดโฟมนะครับใจสองตะขอครับตะขอใจเบอร์เก้าสายใจสามห้าปอนด์นะครับก็บอกว่าวันนี้จะโดนตั๋วหรือไม่นะครับก็ต้องมาลุ้นกันแฮมคลิปหนึ่งนะครับจะตามหาปลาให้มันเจอนะครับผมที่เขื่อนบ้านลานนะครับซึ่งหมายบ้านลานนะครับถือว่าเป็นหมายที่เขี้ยวแห่งหมายหนึ่งนะครับผมจะได้ตั๋วกลับบ้านเอาไปทำกับข้าวให้ลูกให้เมียหรือไม่นะครับก็รอติดตามครับผมเตรียมเบ็ดเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาเริ่มลงเบ็ดกันเลยครับสายแล้วครับผมเก้าโมงสิบนาทีครับท่านผู้ชมลงเบ็ดหน้าดินเสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมก็จะนั่งเล่นชิงหลิวอยู่ตรงด้านนู้นนะครับผมอ่าตอนนี้ขอลงเบ็ดหน้าดินก่อนครับลุยกันเลยตอนนี้ลงหน้าดินเซ็ตเรียบร้อยครับนะนะมานั่งเล่นชิงหลิวต่อครับวันนี้มามีน้านะมาเบ็ดป่ากันเลยนะครับที่เขื่อนบ้านลานนะครับมีผมเพียงคนเดียวแหมแล้วครับนะนะเงียบกริบ เริ่มมีอาการครับเริ่มมีอาการครับ อืมเอาแตะเอาแตะ อืมไม่โดนครับเนี่ยนะโอ้โห ไม้แรกครับไม้แรก โอ้ โอ้ แค่นี้ก็สนุกแล้วครับผม เอาไม้ครับเอาไม้ เหยื่อที่ใจกับชิงหลิวนะครับเป็นไฮเกตกุ้งนะครับผม ใช้ไฮเกตกุ้ง จะลมทำไม ตอนนี้ สิบเอ็ดโมงครึ่งครับเปลี่ยนเหยื่อไม้ที่สองนะครับนะนะ ยังปามอยู่เลยครับผม ตอนนี้เที่ยงครึ่งนะครับยังไม่ได้ตัวป่าเลยนะครับผมบอกว่าจะเป็นหน้าดินบอกว่าจะเป็นชิงหลิวนะครับตอนนี้ยังไม่มีผลงานครับ หิวข้าวครับนะนะฮะ กะว่าถ้าได้ป่าตอนเช้านะครับก็จะต้มป่านะครับกินข้าวเที่ยงนะครับปรากฏว่าไม่ได้ตัวนะครับ ก็จำเป็นต้องกินมาม่าเห็นแล้วครับผมตอนนี้ต้มมาม่าครับนะนะ นี่ ใส่ไข่ไปหนึ่งฟองนะครับใส่ ต้นหอมผักชีนะครับ น้ำเดือดเต็มที่แล้วโอเคได้ที่แล้วครับผม อืม ชิงหลิวกับ ทิ้งไว้ตรงหน้านะครับ หน้าดินก็ด้านข้างนะครับ เงียบกริบครับ อ๋อมาสนละจดมาแม่ก่อนดีกว่า โอ้ ปิดแก๊สปิดแก๊ส ขอโซยมาแม่ก่อนนะครับท่านผู้ชม เมนูโปรดเมนูโปรดอุ่นๆฮ้อนๆจะกินต้มป่าไม่ได้กินสักกำ อุตส่าห์เตรียมต้นหอมผักชีเตรียมข่าตะไคร้ใบมะกรูด สุดท้ายสดมาแม่ครับ อืม ได้อยู่ได้อยู่ อืม ขอโซยมาแม่ ก่อนนะครับท่านผู้ชม อืม ตอนนี้กินมาม่าเสร็จครับนะนะ ลุยกันต่อลุยกันต่อ วันนี้จะรอดปามหรือไม่นะครับผ่านมาครึ่งวันแล้วครับนะนะฮะ โอ้เงียบกริบ เอาแต่แต่เอาแต่แต่ เอาแต่ก่อนน้องเอาแต่ก่อ น้องเอาแต่ก่อ อืมมาแล้วครับมาแล้วครับ ประมาณตอนแรกครับนะนะ กว่าจะแตก ผ่านมาครึ่งวันครับ มาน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  เดี๋ยวตัวใหญ่ต้องมาเดี๋ยวตัวใหญ่ต้องมา เก็บใส่กระชังไว้ก่อนนะครับ หลอดเฮลแล้วนะจ๊ะท่านผู้ชม ลุยกันต่อครับ ตอนนี้สองโมงนะครับนะนะ ลมเริ่มแรงแล้วครับ ตกชิงหลิวตาลายหมดเลย ตอนนี้ก็ยังได้ป่าอยู่ตัวเดียวนะครับหน้าดินมามีสัญญาณตอบรับเลยครับเงียบกริบ พยายามไปเรื่อยๆครับผม
Yeah, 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 yeah. Oh, oh, oh. Yeah, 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 yeah.
มามามา เข้ามาครับ เว้ย เริ่มมีสายแล้วครับนะนะ กว่าจะได้ครับ เริ่มมีสายละเริ่มมีสายละ ชิงหลิวมาแล้วครับผม โอ้โห อันนี้ไซส์งามๆเลยไซส์งามๆเลยป่านิน โอ้โหหลังจากที่ลมเริ่มสงบนะครับ ตอนนี้เวลา สามโมงสามนาทีครับสามโมงยี่สิบนาทีนะครับ ไซส์งามๆครับนะนะ มาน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  ป่าน้อง มัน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  อุ้ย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  ใส่งามๆมาแหมหนึ่งตัวแล้วครับนะนะโอ้โห ป่าเข้าตอนเย็นครับอือหือใส่งามๆสามนิ้วกว่าๆ เอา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  เอาแต่แต่เอาแต่แต่ เอาแต่แต่เอาแต่แต่ เอาแต่ก่อน้องเอาแต่ก่อน้องเอาแต่ก่อบ่โดนเว้ยโอ้โห เริ่มมันละเริ่มมันแล้วครับนะนะ ลงชิงหลิวไม้สุดท้ายครับนะนะ เหยื่อหมดแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ ห้าโมงเย็นนะครับห้าโมงเย็นละ ลงไม้นี้ไม้สุดท้ายนะครับเดี๋ยวก็จะเก็บเบ็ดแล้วนะครับผม อ่าส่งท้าย ใส่ครับ ไม่โดนครับ เก็บเบ็ดแล้วนะครับนะนะ เก็บหลิวแล้วครับ ไม่โดนครับไม่โดน ตอนนี้ห้าโมงสิบห้านาทีนะครับเดี๋ยวเก็บเบ็ดเก็บของแป๊บหนึ่งนะครับนะนะ ตอนนี้เก็บเบ็ดเสร็จเรียบร้อยครับ สำหรับวันนี้นะครับเบ็ดหน้าดินเอามาเจ็ดคันนะครับปรากฏว่ามาได้ตัวนะครับจากหน้าดิน วันนี้มีผลงานจากชิงหลิวนะครับก็ถือว่าลอดแห้วลอดปามนะครับนะนะเดี๋ยว คลิปหน้านะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราย้ายหมายครับจะมามาละที่บ้านลานนะครับเดี๋ยวเราไปลองหมายอื่นนะครับผมก็รอติดตามนะครับว่าผมจะไปหมายไหนนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณนักๆนะครับที่เข้ามารับชมนะครับที่เป็นกำลังใจให้อ้ายโอ๋ Fishing ด้วยดีเสมอมานะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปหน้า เราไปลุยกันใหม่ไปแก้ตัวกันใหม่ครับ บ้านลานนี่เขี้ยวเหลือเกินครับยอมก่อน พักก่อนนะครับ อ่า นี่ผลงานวันนี้ อ่า อันนี้ตัวน้อยสุดนะครับเดี๋ยวจะเอาปล่อยก่อนนะครับปลานิลทั้งสามตัวนะครับ อันนี้ตัวเล็กสุดตัวน้อยสุดนะครับเอาปล่อยดีกว่า ไป ไปเพิ่มไซส์มา อ่ะ ส่วนสองตัวนี้เดี๋ยวผมขอเอากลับบ้านนะครับ อ่าเอาไปทอด พอทอดกินอยู่นะครับนี่ถือว่าเป็นไซส์งามๆวันนี้เอาปลากลับบ้านสองตัวพอ โอ้โห ไปไปแล้วครับผมมาเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ นี่นะครับสถานที่ของผมที่ผมมาตกปลานะครับ อ่าบริเวณที่ผมมาตกปลาตรงนี้นะครับผมก็ได้เก็บขยะเสร็จเรียบร้อยครับ เอาไปทิ้งที่บ้านนะครับนะนะ นี่ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นนะครับณเวลานี้ก็ห้าโมงครึ่งนะครับห้าโมงเย็นนะครับ ห้าโมงครึ่งนะครับนะนะ มีแต่หมอกแต่ควัน ไปกลับบ้านเถอะ กลับบ้านเราลูกเมียรออยู่ ไปแล้วครับ